Time to go! Oh oh! Jet, you got the vision to complete the mission. Fly so high. Watch him in the air, he'll get your package there. You are the plane to get the call. You are the plane who does it all. Super Wings, oh oh. Starring Jet and Dizzy, Donnie and Jerome. Super Wings, let's go! Going round the world, helping boys and girls. Super Wings, Super Wings, Super Wings.
ตอน The Amazing Morris ณ บัดนี้ นักมายากลดิซี่จะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าให้ดูกัน
เย้
ดิซี่ มันไม่ใช่เวทมนต์เธอคือเฮลิคอปเตอร์
เธอบินขึ้นฟ้าตลอดเวลาอยู่แล้ว
เฮ้ นายรู้ทัน ฉันมีเวทมนต์จริงๆรู้มา คอยดูฉันจะหายตัวฮะ ยัย
เขาไปไหนอ่ะ
ฮะ ฮะบางคนเรียกว่าเวทมนต์ฉันเรียกมันว่า Jet Speed
เจ็ตมาที่ห้องควบคุม มีพัสดุให้ไปส่ง
ไปก่อนนะ
สุดยอดไปเลย
สุดยอดเลย สวัสดีจิมโบ้ ว่าไงวันนี้ผมจะได้บินไปที่ไหน
อืมอืม ทาดา มอริสจากเวียนนาสั่งของเอาไว้
เวียนนาเหรอ
เวียนนาเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรีย ประเทศหนึ่งในยุโรป แม่น้ำดานูบไหลผ่านที่นั่น และมีปราสาทเก่าๆอยู่มากมาย และเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องดนตรี
บางทีอาจได้ยินเพลงบ้างตอนไปถึงที่นั่น
ฉันก็ว่างั้น เข้าประจำตำแหน่งได้เลย โอ้ ที่นั่นพูดภาษาเยอรมัน คำที่ควรรู้ก็คือ Wunderbar แปลว่ายอดเยี่ยมมาก
และแน่นอนผมต้องมีเวลาที่วันเดอร์บาร์แน่ และเจอกัน
โอ้เย่ทุกระบบไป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 เลย เจ็ด เจ็ดเตรียมตัวออกบิน
ได้เวลาขึ้นบิน ไปออสเตรีย
พ่อฮะดูนี่สิ สุดยอดเลยใช่ไหม
วันเดอร์บาร์มอริส
และผมจะทำให้มันกลับมา ฮะ มาเซล ถึงเวลาแสดงจริงนายจะต้องทำตัวดีๆนะรู้มะ
ว้าว นั่นแม่น้ำดานูบนี่ และปราสาทมโหฬาร อยากรู้จังว่ามีห้องกี่ห้อง นั่นที่อยู่ของมอริส เจ็ดแปลงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ
มาแล้ว
ชั้นเจ็ดพร้อมส่งทุกเวลา
สวัสดีแจ็คเข้ามาก่อนสิ นี่เป็นพ่อของฉัน
ยินดีที่ได้เจอนะ
หมวกนักมายากลของฉัน วันเดอร์บอล ฉันอยากขึ้นแสดงเต็มที่แล้วสิ มาเซลอย่านะ ออกมา
<laughs> เขาคงคิดว่าเขาเป็นดาวเด่นของการแสดงน่ะ
การแสดงเหรอ
ฉันจะไปแสดงมายากลครั้งแรกของฉันวันนี้นะ เพื่อนของฉันก็จะไปดูด้วย
และพ่อจะนั่งดูอยู่แถวหน้าเลย
ฉันอยากมีผู้ช่วยนักมายากลเจ็ดช่วยฉันได้ไหม
ฉันเหรอ แน่นอน
งั้นไปที่เวทีกันเลย
แล้วเจอกันลูก มอริส
โชว์ The Amazing Morris ผู้ชมมาแล้ว เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ฉันต้องทำอะไรอ่ะ ฉันไม่เคยเป็นผู้ช่วยนักมายากลมาก่อนเลย
เอาของให้ฉันเวลาฉันขอของไง ฉันจัดมันไว้บนโต๊ะนี้หมดแล้ว
เชือกนั่นไว้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อนายดึงมัน มันจะเปิดประตูลับของอุโมงค์ที่เข้าไปยังหน้าเวที ฉันจะใช้มันสำหรับโชว์สุดท้ายที่จะเสกกระต่ายออกมาจากหมวกฉัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมคือมอริสผู้วิเศษ ผู้เชี่ยวชาญด้านมายากลและเวทมนต์วิเศษ และนี่ผู้ช่วยของผม เจ็ด
สวัสดี ผมมือใหม่
การแสดงเริ่มต้นขึ้นแล้ว สำหรับกลแรกจะจะฮะฮะ
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
นี่ไม่ใช่แผนที่วางไว้แต่ เออ วิเศษที่สุดเลย ขอบคุณ คนที่สองของผมก็คือผมอยากได้กระถางต้นไม้ วิเศษที่สุดเลย วู้ฮ่า
อืม มาเซล นายกลับเข้ากรงก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย มันนี่ อะอะอะโอ้ อะ เอ้ย อะ โอ้ เฮ้ย อ๋อ
ผู้ช่วยเจ็ด ขอแหวนวิเศษหน่อยสิ
มาเซลไปแล้ว เปียโนก็ด้วย
แล้วฉันจะแสดงกลสุดท้ายได้ยังไงอะ
แสดงต่อไปก่อน ฉันจะจัดการเอง ไม่ต้องห่วง หายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ เห็นเขาแล้ว หยุดนะ ว้าว ว้าวอ้าว อู้ อ้าว ว้าว เรามาแล้วขอโทษที
เฮ้ย
เออ แล้วฉันจะหยุดมันยังไงอะ ฉันว่าได้เวลาขอความช่วยเหลือจากซูเปอร์วิงส์แล้ว พวกเขาเป็นเพื่อนฉัน พวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ เจ็ด เรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีเรื่องอะไรเจ็ด
ผมอยู่ที่เวียนนากำลังถลาไปตามทางอยู่บนเปียโนกับพวกสัตว์
พาหนะใหม่ใครเหมาะกับงานนี้ที่สุดกันนะ เฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือดิซี่เจ็ตต้องการความช่วยเหลือให้ไปหยุดคีย์บอร์ดเปียโนบ้าคลั่ง
ฉันได้ยินเพลงแล้วฉันไปช่วยเอง
อ๋อ ดิซี่มาแล้วทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย
ดิซี่แปลงร่าง ฉันดิซี่ฉันพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้ว
เราต้องกลับไปที่เวทีมอริสจะได้จบการแสดงได้ ทางกลับอยู่ทางนั้น
ฉันมีแผนแล้วล่ะ ฉันจะใช้ เบาะรับช่วยเหลือและการกระแทก
ว้าว
ได้ผล จับไว้ทุกคนเรากำลังมุ่งหน้ากลับไปที่เวที
แล้วเราจะหยุดยังไง
ฉันก็จะใช้เชือกช่วยเหลือ เชือกช่วยเหลือ พลังดึง เฮ้ย ย่า
มาถึงแล้ว นี่คืออุโมงค์ลับ
และสำหรับโชว์ชุดสุดท้ายของผม ผมจะดึงกระต่ายออกมาจากหมวก หวังว่านะ วิเศษที่สุดโลก
เจอผมอีกแล้วและเพื่อนผมดีซี่
อืมเยี่ยมเลย
เวียนนา คือเมืองแห่งเสียงเพลง วันเดอร์บาร์
ลูกพ่อ The Amazing Morris สุดยอดไปเลยลูก
ผมคงทำไม่สำเร็จถ้าไม่มีเจ็ตแล้วก็ดิซซี่ <laughs> ใช่มาเซลนายก็ด้วย
ไปกันเถอะ
ลาก่อน
ซูเปอร์วิง ส่งของเรียบร้อยแล้ว